จังหวัดพะเยาจัดงานฉลองสมโภชซุ้มเรือนแก้วพระเจ้าล้านตื้อณวัดศรีอุโมงค์คำ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นประธานในพิธีสมโภชซุ้มเรือนแก้วพระเจ้าล้านตื้อ พระประธานในวิหารวัดศรีอุโมงค์คำ ที่วัดศรีอุโมงค์คำหรือวัดสูง ในตัวเมืองพะเยา โดยมีคณะศรัทธาร่วมงานในพิธีเป็นจำนวนมากทั้งนี้ซุ้มเรือนแก้วพระเจ้าล้านตื้อ ออกแบบโดยอาจารย์เจริญมาบุตร แก้ไขแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัย ฐานเป็นพญานาค คอยปกป้องพระประธาน ถัดขึ้นไปเป็นเทวดาลักษณะเหมือนกินรี ถัดขึ้นไปเป็นนาค ระหว่างเกล็ดนาคจะเป็นแก้วสามดวง หมายถึงศีลสมาธิปัญญา จุดหมายสู่นิพพาน เมื่อนำไปประกอบเข้ากับพระเจ้าล้านตื้อแล้วยิ่งสวยงาม โดยองค์พระมีลักษณะคล้ายเชียงแสนกับสุโขทัย แต่มีเอกลักษณ์ของศิลปะเมืองพะเยาเป็นการนำศิลปะทั้งสามมาหล่อหลอมเป็นพุทธศิลป์เลอค่าของล้านนา โดยใช้งบก่อสร้าง สามล้านบาทจากผู้มีจิตศรัทธา ในการร่วมสมทบทุนการสร้างในครั้งนี้